สวัสดีค่ะ มื้อนี้สูงวัยกับการดูแลตัวเอง สิเว้าเกร็ดความเว้าเล็กเล็กน้อยน้อยมาให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นการเกี่ยวกับอาหารการกินเรา ก็สิ อ่า เว้าเรื่องอาหารการกินเรานี่ล่ะค่ะ เพราะว่า เราเฮ็ดอิหยังอยู่เราก็สามารถฟังได้ค่ะ เราเฮ็ดอิหยังอยู่เราฟังได้เบิดทุกอย่าง เพราะว่าสิเว้าเรื่องกับอาหารการกินเนาะค่ะเนาะว่ามันมีประโยชน์กับเราจั่งใดแหน่ บ่ต้องไปค้นหายาก คลิกไป อ่า Vijittra ไชยาก็สิเห็นโลดค่ะ ผู้สูงวัยกับการดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ สิเว้าเรื่องใบโหระพาเนาะค่ะเนาะ เอาใบกะเพรา ใบกะเพราตากแห้ง ใช้ต้มดื่มน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ อืม เราสิได้รู้ไว้ว่า แต่ละอย่างมันเป็นจั่งใด เขาเอิ้นว่าเกร็ดความรู้เล็กเล็กน้อยน้อย อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ใบกะเพราตากแห้ง ต้มดื่ม ช่วยขับปัสสาวะ ใบมะยม รากเตย ใบหญ้าหวาน ใช้ต้มดื่มช่วยบำรุงหัวใจ ต้านเบาหวาน ฟื้นฟูตับอ่อนให้แข็งแรง เพิ่นเขียนเป็น อ่า ตำรามาเราก็ มันเป็นของส ของ อ่า แผนไทยค่ะ ใบโหระพา กินวันละเจ็ดยอด เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยดูแลปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจ ให้แข็งแรง เออ เราก็ฟังไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวกินเราสิได้รู้ เราบ่ต้องได้มานั่งอ่านยาก แค่เปิดโทรศัพท์ ฟังเราก็รู้เรื่องแล้ว เฮ็ดกับข้าวอยู่ก็ฟังได้ ซักผ้าก็ฟังได้ รีดผ้าก็ฟังได้ ฟังไปเรื่อยเรื่อยเราก็สิจำได้ ใบโหระพาปั่นกับสับปะรด ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันว่างว่างก็ปั่นโห โหระพาใส่กันกับสับปะรด ใบเตย ใบมะนาว ใบมันเด้อค่ะเนี่ย ใบเตย ใบมะนาว ต้มรวมกัน ดื่มน้ำ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ใบเตย แก่นขนุน ต้มรวมกันดื่มน้ำ ช่วยสร้างเม็ดเลือดเลือดแดง ใบเตยกับแก่นขนุน ถ้าเราต้มใบเตยซื่อซื่อก็ได้ดอก คันหามันหาแก่นขนุนบ่เห็น ใบเตย แก่นฝาง ต้มรวมกันดื่ม ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง เราสิเห็นเวลาเราไปนำบ้านเนาะ เพิ่นสิเห็นซุมผู้เฒ่าเพิ่นเอาพวกนี้มาต้มใส่กัน ให้เรากินนำ ใบเตยกับแฮม รู้จักแฮมบ่คะ แฮมมันก็เป็นตัวต้นเดะ มันเป็นนั่น ต้มใส่กัน ลดน้ำตาลในเลือด แก้ไมเกรนเด้อ เตยกับแฮม ต้มใส่กัน ใบยอ นำเอาใบมาย่างไฟแล้ว กินช่วยบำรุงเลือดได้ดี บางคนบอกว่ามันลดเบาหวานนำเดะ เอาใบ เอาใบยอไปต้ม แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ ใบหูเสือ กินช่วยขับพยาธิ ใบขี้เหล็กช่วยขับถ่ายและช่วยให้นอนหลับ เรากินแกงผักขี้เหล็กมันสิช่วยขับถ่ายแล้วช่วยนอนหลับ เป็นยาระบายอ่อนอ่อน มันเทศลดความอ้วน อุ้มไขมันไปทิ้ง ลดความชื้นของม้าม ซุปมันเทศสด ลดอาการบวม เขาซุปมันเทศได้นะ แกงบอนขมิ้นชันมันเทศ แกงบอนขมิ้นชันมันเทศ เป็นอาหารลด เป็นอาหารลดความชื้นของม้ามและปอด ถ้ามันหายากเราก็ต้มอย่างเดียวก็ได้ ขิงสดแก้เบื่ออาหารช่วยย่อยอาหาร ไข้ คั้นน้ำสดสดมาผสมน้ำกระชาย จะช่วยย่อย จะช่วยย่อยอาหารในผู้สูงอายุ แต่เดี๋ยวนี้ขิงสดเขาก็เอามาอันนั้นเดะ โควิดเนาะ ขิงสด เพราะฉะนั้นแก้เบื่ออาหารได้ ถ้าสมมุติว่าเราเบื่ออาหารบ่อยากข้าวบ่อยากหยังเอาขิงสดมาต้มก็ได้ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราสิคั้นสดสดจั่งซี้ก็ ก็ได้เด้อเด้อ ผสมน้ำกระชาย ให้ผู้สูงอายุช่วยย่อยได้ดี พริกหอม ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี บำรุงเลือด แก้เลือดหนืด หูตาฝ้าฟาง ละลายไขมัน ฆ่าเชื้อไวรัส ต้านหวัด พริกหวาน ลูกมะเดื่อบำรุงหัวใจ สะเดา เพิ่มน้ำย่อย น้ำดี ล้างไขมัน ลดเบาหวาน ควรลวกน้ำก่อนกิน เขาบ่แนะนำให้กินดิบเด้อ ผักกะเดา บอระเพ็ด ล้างไขมันในลำไส้ ช่วยให้นอนหลับ ตัดบอระเพ็ดยาวประมาณหนึ่งเกียก ทุบหรือหั่น เติมน้ำสองแก้วแล้วต้มดื่มน้ำ ต้าน สมัยแต่เด็กน้อยเขาเจ้าเอาทานมเนาะ บ่ให้เด็กน้อยดูดต่อ ผักชี ต้านอนุมูลอิสระ แก้ไข้สะบัดร้อนสะบัดหนาว ใช้กินสดสดหรือปั่นผสมเครื่องดื่มได้ ผักชีบางครั้งเราก็เอามาล้างดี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 กินกับตำส้มบักหุ่งเนาะ มะม่วงกวนตากแห้ง ต้มน้ำแล้วดื่ม จะได้เอสโตรเจนสูงกว่ามะม่วงสุกถึงสี่เท่าตัว เอามะม่วงมากวน แล้วก็มาดื่มมันสิได้เอสโตรเจนสูงกว่ามะม่วงสุกถึงสี่เท่าตัว มะม่วงหาวมะนาวโห่ กินเฉพาะน้ำมีเอสโตรเจนสูง มีวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ยายจิตเอามากินดูดู เดี๋ยวนี้ อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่วัดมันเบิดแล้ว น้ำมะพร้าวกินเฉพาะน้ำมีเอสโตรเจน ส่วนเนื้อมะพร้าวมีเทสโตโรน เทสโทส เทสโทสเตอโรน แต่มะพร้าวเผาไม่มีเอสโตรเจน บักพร้าวเผาบ่ บ่ บ่มีเอสโตรเจน ดอกอัญชัน ใช้ดอกตากแห้ง ต้มน้ำดื่มช่วยแก้น้ำเหลืองเสียในร่างกาย ช่วยย่อย และดูแลตับเส้นผมขนเล็บ เขาเจ้าเอาดอกอัญชันมาย้อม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 ต้มต้มต้มแล้วก็สระผม เฮ็ดให้ผมดำ หัวไชเท้า ล้างสารพิษในร่างกาย อุ้มไขมันไปทิ้ง ล้างพิษจากการกินโสม เรากินหัวไชเท้ามาต้มกินก็ได้เดะ ต้มจืดต้มหยังอย่าลืมหัวไชเท้าใส่นำเด้อ มันอุ้มสารพิษออกจากร่างกาย บ่รู้ล่ะ บางครั้งเราก็อาจสิมีสารพิษจากอิหยังต่างต่าง มันก็อุ้มออกจากตัวเราได้ รางจืด บอระเพ็ด บอระเพ็ด ว่านชักมดลูก ไข่เน่า ลดน้ำตาลในเลือด เป็นผลไม้ที่บำรุงสมอง และไตได้ดีที่สุดในบรรดาผลไม้ทั่วไป มีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูก ไข่เน่ายายจิตเอามากินดูอยู่เดะ อืม เพิ่นขายเป็นกิโล นำบ้านเขาเจ้าปลูกเด้อบักไข่เน่า มันเอิ้นบักไข่เน่า เราอย่าลืมเด้อบัดทีนี้เหลือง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 น่ะ หั้นล่ะหั้นล่ะ หั้นล่ะหั้นล่ะหั้นล่ะ ลดน้ำตาลในเลือดเด้อบัดใดบักไข่เน่า เม็ดบัวบำรุงไต แล้วก็เรื่องเพศ แล้วก็บำรุงสมอง ต้มให้เปื่อยกิน ช่วยฟื้นไข้และช่วยสตรีที่มีบุตรยาก อันนี้คือเม็ดบัว กินดูดู ดีบัว บำรุงถุงน้ำดีและหลอดเลือด ที่ไปเลี้ยงหัวใจ ดีบัวมันก็อยู่ในตัวบัว อยู่ในตัวหัวบัวนั่นล่ะ ที่ว่ามันเกิด อ่า เป็นต้นน้อยน้อยอยู่ในบัวนะ อยู่ในเม็ดบัวนะ อันนั้นล่ะกินดีดีเดะนะ ดอกแคหรือยอดแค บำรุงเลือด บำรุงปอด มีธาตุเหล็กสูง มีเบต้าแคโรทีนสูงมาก อย่าลืมเด้อ กินดอกแคยอดแคดีเบิด รากบัวต้มกับกระดูกหมู บำรุงหัวใจ เนื้อขนุน บำรุงหัวใจได้ดีมาก จะปั่นกินก็ได้ เนื้อขนุน เขาเจ้าก็ไปต้มซุปนั่นล่ะ เนยใสหยอดหูหรือหยอดจมูก หนึ่งหยดก่อนนอน ช่วยไล่ไรฝุ่น หญ้าดอกขาว ต้มดื่ม ช่วยลดนิโคตินที่ปลายประสาท ถ้าไผรู้จักก็เอามาต้มเด้อเด้อ ยายจิตก็สิอ่านจั่งซี้ล่ะ ให้เอาไปเปิดฟัง ล้างลำไส้ รากหญ้าคา เก๋าจี้ เก๊กฮวย ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ตะไคร้หอม ต้มรวมกันกินแก้ ต้มรวมกันแล้วก็กินแต่น้ำ ล้างลำไส้ เป็นสูตรล้างลำไส้ที่ดีที่สุด อย่าลืมเด้อ รากหญ้าคา เก๋าจี้ เก๊กฮวย ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ตะไคร้หอม ต้มรวมกัน สูตรนี้คือสูตรล้างลำไส้ นมสดเนยใส ใส่ขมิ้น กินแก้ช้ำใน เหล้าขาวน้ำตาลทรายก็แก้ช้ำใน บางอันเราก็อย่าไปกิน ถ้าย้านมันเมาเราบ่กิน เราหากินไอ้ที่มันง่ายง่าย อาหารบำรุงปอด เช่นดอกปีบ ดอกแค ดอกปีบอยู่วัดหลายหลาย เอามาซุปก็ได้ อันนี้บำรุงปอดเด้อ ดอกปีบ ดอกแค เห็ดหูหนูขาว ถั่วขาว รากหญ้าคา รากหนอนตายยาก กระเทียม อันนี้บำรุงปอด เรากินกระเทียมซื่อซื่อก็ได้ ผัดผัดผัด หรือว่าเราเฮ็ดอิหยัง อ่า เกี่ยวกับผัดเกี่ยวกับทอด เราเอากระเทียมก็ได้ หนอนตายยาก บำรุงและป้องกันมะเร็งปอด ใช้ต้มน้ำกินหรือกินสดสด แต่จะเป็นอันตรายกับผู้ที่เป็นโรคมะเร็งตับ อันใดที่เรายังบ่มั่นใจเราก็บ่ต้องกิน แต่เรารู้ไว้เป็นดีว่ามันสามารถใช้ได้กับพวกสมุนไพรทั้งหลายที่เว้ามา หญ้าปักกิ่งต้องกินคู่กับน้ำกระชาย ช่วยป้องกันมะเร็งตับ แต่จะเป็นอันตรายกับผู้ที่เป็นมะเร็งปอด อันใดที่ว่ามันมีข้อห้าม เราย้านหลงย้านลืม เราก็อย่าไปกิน แต่ว่าอันนี้เกร็ดความรู้เล็กเล็กน้อยน้อย เทิงอันที่สามารถนำเอาไปใช้ได้ แล้วก็นำ บ่สามารถนำเอาไปใช้ ให้เราพิจารณาเอา ยายจิตก็เอามาในลักษณะสูงวัยกับการดูแลตัวเอง เราต้องการดูแลตัวเองเพื่อการอ่าน แล้วก็อ่านข้อมูลจากพืชผักต่างต่าง เอามาให้ฟัง เพราะว่าการอ่านให้ฟังนี่เราสามารถนั่งอยู่ไสก็เปิดฟังได้ แต่ถ้ามันอยู่ในหนังสือ เราต้องมีเวลานั่งเปิดหา ลูกเกด แก้ตาแพ้แสง บำรุงผิวพรรณ รักษาไมเกรน แก้ถุงน้ำดีข้น ลดความเครียด คอเลสเตอรอล ช่วยดูแลเยื่อหุ้มหัวใจ ขยายหลอดเลือด คนที่หงุดหงิดก็ช่วยได้ เพราะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าได้ดีขึ้น เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าได้ดี ปอดและหัวใจก็จะแข็งแรงตามไปด้วย ลูกเกด หากินบ่อึดบ่อยากลูกเกด ขึ้นฉ่าย ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตสูง บำรุงสมองแก้อาการมึนงง ควรกินสดๆ ขึ้นฉ่าย ใบขึ้นฉ่ายเฮาล่ะ ฟักข้าว ช่วยขับพยาธิ เปลือกอบเชย ต้มกินต้านเบาหวาน ลดไขมัน ทำให้ไขมันแตกตัว เห็ดสามอย่าง เห็ดหูหนูบำรุงไต เห็ดหูหนูขาวบำรุงปอด เห็ดหอมลดคอเลสเตอรอล นำเห็ดสามอย่างหรือเห็ดอย่างอื่นก็ได้มารวมกันปรุงอาหารจะช่วยลดกรดอะมิโนและขับสารพิษ เราซื้อเห็ดที่มันหาง่ายก็ได้ หอบหืด ใช้ขิงเท่าหัวแม่มือผู้ป่วย หอมแดงน้ำหนักเท่าขิง กระเทียมน้ำหนักเท่าขิง เติมน้ำหนึ่งแก้ว ปั่นกรองเอาแต่น้ำ เติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อน น้ำมะนาวสี่ลูก ให้รสให้รสเปรี้ยวนำ ดื่มตอนตีสามจะหายเร็ว ดื่มประมาณหนึ่งถึงสองเดือน อันใดมันยากหลายเราก็เอาเฉพาะอันอย่างเดียวก็ได้ ขับปัสสาวะ รากหญ้าคา หญ้าหนวดแมว หัวแห้วหมู ต้มกินแต่น้ำ อย่ากินหญ้าหนวด อย่ากินหญ้าหนวดแมวอย่างเดียว ขับปัสสาวะเนาะ เขาบ่กินหญ้าหนวดแมว หนวดแมวอย่างเดียว มีหญ้าคา หญ้าแห้ว อันใดมันยาก มันหายาก เราก็บ่ต้องเอา ปวดหัว ใช้ดอกอัญชันกับใบมะยม ทั้งก้านและใบ และใบเตย ต้มรวมกันดื่มแก้ปวดหัว อย่าลืมเด้อ ปวดหัวมันหาง่ายเนาะ ใส่ดอกอัญชัน ดอกอัญชันถ้าเราปลูกไว้ข้างรั้วก็ได้ แล้วก็ใบบักยม ดอก อ่า ใบเตย เท่านั้น หาได้ง่ายง่ายพวกนี้ อันใดที่หาง่ายเราก็มาเฮ็ด มันก็แก้ปวดหัวเนาะ ฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการกินถั่ว ข้าวเหนียว ของดอง กาแฟ เพราะมีโซเดียมสูงและไปบีบหัวใจ ทำให้หัวใจทำงานหนัก กลิ่นของการบูร ถ้าเอาไปไว้ในรถง่วงนอนต้องเอาไปไว้ในห้องนอน กินโปรตีนต้องกินระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ถ้าเลย สิบห้า แล้วโปรตีนจะไปรวมตัวกับไขมันในร่างกายเอาไปใช้งานไม่ได้ กลิ่นของกุหลาบถ้าเอาไปไว้ในรถไม่ง่วงนอน แต่ถ้าอยู่ในห้องนอนจะนอนไม่ค่อยหลับ การเป็นฝ้าที่ใบหน้าแสดงว่าเลือดไหลเวียนไม่ดี ตับมีสารพิษต้องกินสูตรเห็ดสามอย่าง ต้มเห็ดสามอย่างกินก็ดีเดะ เราก็บ่ต้องยากดอกต้มเห็ดสามอย่างแล้วเราก็ใส่ย่านางใส่หยังกินเป็นอาหารนี่ล่ะ ต่อมลูกหมากโตกินน้ำกระชายปั่นคั้นกรองน้ำป้องกันต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย ป้องกันมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมในผู้หญิง ตาแดงปวดหัว เอาเท้าแช่น้ำเย็น สูงแค่ตาตุ่ม แล้วช่วยบีบให้เลือดไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมอง เราฟังไว้ เพราะว่าการที่ว่ามีคนอ่านให้เราฟัง เราไปตั้งไว้ เราก็ฟังไปฟังมาเราก็จำได้เอง การจำได้ใน อ่า คุณสรรพคุณของอาหารเรา มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเวลาเราไปเฮ็ดอาหาร หน่อไม้สด อย่าลืมเด้อ หน่อไม้มีเทิงคุณและโทษ บางคนนี่สิบ่กินหน่อไม้ว่าเจ้าของปวดขา แต่บัดทีนี้มาเบิ่งว่าหน่อไม้มันมีคุณประโยชน์จั่งใด หน่อไม้สด ช่วยขยายหลอดเลือด มัน มัน มันช่วยขยายหลอดเลือด หมายความว่าสำหรับพวกหลอดเลือดตีบ หน่อไม้ดองช่วยบำรุงไต หน่อไม้ดอง อย่าลืมว่ามัน หน่อไม้ดองก็มีประโยชน์คือกันเดะ บำรุงไตเดะ อย่าลืมเด้อ หน่อไม้สดขยายหลอดเลือด หน่อไม้ดองบำรุงไต แต่ละอย่างมันสิมีดี กินหน่อไม้ต้องกินคู่กับใบย่านางจะช่วยย่อยได้ พริกสีแดงลดความอ้วน แต่ความเผ็ดเป็นอันตรายต่อหัวใจ อย่าพากันกินเผ็ดหลายเด้อ ห่าลางคนตำส้มเท่าอายุ ตำส้มเท่าอายุ อย่าไปเฮ็ด เขาบอกว่ากินเผ็ดพอประมาณ กินพริกหน่อยหน่อยก็ได้ อย่ากินหลาย เพราะว่ามันอันตรายต่อหัวใจ พริกสีแดงลดความอ้วนเนาะ แต่ความเผ็ดเป็นอันตรายต่อหัวใจ แตงโม ปั่นกับผลไม้เปลือกสีแดง เช่นพวกแอปเปิลช่วยบำรุงไตหัวใจตับกระหาย พวกกระหายน้ำต่างๆหั้นน่ะ อย่าลืมเด้อ แตงโม ปั่นกับผลไม้ที่มีเปลือกสีแดง เช่นพวกแอปเปิลหรือแอปเปิลสีแดงจั่งซี้ก็ได้ ตะไคร้ต้องต้มคู่กับใบเตย ต้มดูคู่กับใบเตย ถ้ากินตะไคร้เดี่ยวๆ เป็นเวลานานๆ ตับจะเสื่อม ต้องกินกับใบเตยเด้อ คันไผสิต้มน้ำกินยามมื้อเช้า กระเจี๊ยบแดงต้องต้มคู่กับพุทราจีนแห้ง พุทราป่าแห้ง ถ้ากินกระเจี๊ยบเดี่ยวๆ เป็นเวลานานๆ ไตจะเสื่อม เลือดจะจาง อย่าลืมเด้อ กินกระเจี๊ยบ กินน้ำกระเจี๊ยบ กินน้ำกระเจี๊ยบเนี่ย กินดู๋ดู๋ก็เฮ็ดให้ไตเสื่อมได้เด้อ เลือดจางได้ แต่ถ้าให้เราต้มสู่ ต้มคู่กับพุทราจีน พุทราป่าได้ นี่ล่ะ ให้เราฟังอันที่ว่ามันดีและบ่ดีไปนำกัน ขมิ้นชันถ้ากินสดต้องปอกเปลือก ถ้าจะบดเป็นผงต้องต้มก่อน แล้วหั่นเป็นแว่นๆ ตากแดดจนแห้งแล้วนำมาบดเป็นผง ไม่ควรผสมน้ำผึ้งปั่น ทำเป็นลูกกลอน เพราะอาจเป็นสเตอร์ เกิดสเตอรอยด์ มันสิบวม เพราะฉะนั้นขมิ้นชันเราต้อง เราต้องฟังเบิ่งดีดีเด้อ เขาเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนมาเป็นลูกกลอนบ่ควรกิน น้ำเต้าหู้ กินน้ำเต้าหู้เดี่ยวๆ ตับจะเสื่อม ต้องกินคู่กับถั่วเขียวเพื่อช่วยบำรุงตับ น้ำเต้าหู้ให้ใส่ถั่วเขียวเด้อบัดนี้เด้อ จำไว้เด้อ น้ำเต้าหู้นี่เด้อ ต้องกินคู่กับถั่วเขียว เพื่อช่วยบำรุงตับ ถ้าเราสิเฮ็ดน้ำเต้าหู้ เราเอาถั่วเขียวมาใส่กันเลยก็ได้แฮ่งดีเดะ ยายจิตว่า บัดทีนี้เกี่ยวกับหน้าท้องลาย ผู้หญิงหน้าท้องลายต้องกินน้ำมะพร้าว หรือทาน้ำมันมุกที่หน้าท้อง หรือโลชั่นมะเฟืองที่หน้าท้อง สิทำให้ อันนี้คือเกร็ดความรู้น้อยๆน้อยๆหลายอัน ถ้าเราอยากฟัง หรือว่าอยากกิน เราบ่ต้อง อั่น อ่า คือว่าเราบ่ต้องไป อั่น คิดอิหยังหลาย เอาไปตั้งเวลาเรา อั่น ซักผ้าหรือว่าถูบ้านถูหยังเอาไปตั้ง ทุกคนมีโทรศัพท์แม่นบ่ ใช้ Wi-Fi แม่นบ่ เราก็คลิกเข้าไป YouTube คลิกเข้าไป YouTube ฟังเลย คลิกเข้าไปโลด เราสิ เรา เรา เราสิได้เบิ่งอิหยังหลายอย่าง แต่ว่าหั้นเราสิฟัง เราก็ได้ฟัง เพราะว่ามันมีเนื้อหาให้เราฟัง เราฟังไปนำ เราคิดไปนำ ฟังดู๋ดู๋จำได้เอง อาหารการกินที่สิ เราสิมาเฮ็ดทุกอย่าง เรารู้คุณค่าของมัน มันสิมีประโยชน์หลายกว่าบ่รู้คุณค่า หั้นฟังดู๋ดู๋เราสิรู้คุณค่าของมัน บ่ได้ บ่ได้ อั่น มีอารัมภบทหลาย เราเอาน้ำน้ำมันเลย หั้นสมมุติว่าเราคิดว่า เอ้อ หั้นสมมุติว่าเราสิกินต้มเตยต้องใส่ตะ ตะไคร้กับเตยต้องใส่นำกัน ถ้ากินตะไคร้อย่างเดียวบ่ดี เป็นอันตรายต่อไต เราก็คิดจั่งซี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเรากินแกงกินหยังตะไคร้เราก็ใส่ทุกครั้ง แต่ว่าเราอย่าใส่หลายเกินไป มีหลายอย่างผสมผสานกัน อืม หั้นสิกินพวก เอ่อ หน่อไม้ก็อย่าลืมย่านาง แต่ว่าหั้นหน่อไม้ส้มมันบ่มีย่านาง แต่มันก็ดีอยู่ มันมี อ่า มันช่วยบำรุงของเราเป็นพวกไตที่อ่านอยู่ในนี้ล่ะ ให้เราเบิ่งเอา ฟังเอา เพราะว่าหั้น หั้น หั้นสมมุติว่าเราเปิดอ่าน เราก็เสียเวลา เพราะว่าเราต้องมีเวลาเปิด แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้ เราถูบ้านไปนำ เฮ็ดหยังไปนำ มันสิมีคุณค่าหลายกว่ากัน มื้อนี้เอาเคล็ดลับน่ารู้เนาะค่ะเนาะ เคล็ดลับน่ารู้ต่างต่าง ยายจิตก็สิไปลงใน อ่า ผู้สูงวัยกับการปฏิบัติตัว ผู้สูงวัยต้องการรู้ที่สุดคืออาหารแต่ละอย่างมันมีประโยชน์อิหยัง ต่อไปก็สิเอาอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่นี่เราฟังไปเรื่อยเรื่อยเรารู้เองว่าอันนั้นมันแก้หยังแก้หยัง เราบ่ต้องไปเปิดหนังสืออ่าน เราฟัง ฟังเพิ่นเว้านี่ล่ะ เอาตัวเนื้อเนื้อโลด ขอบคุณค่ะ